หวัดดีพี่น้อง มื้อนี้อีสานบ้านยายจีน กู้มัน กู้มัน มื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน กู้มันหนีจากฝนในชีวิตบ่นี่พุ้นนะ มีแต่หัวใหญ่ๆ มันอีตาพอง กู้สองมื้อแล้ว บ่ทันได้แล้วอยู่ สิแล้วบ่มื้อนี้ กำลังขึ้นรถไปขาย พุ้นน่ะ เลี้ยงมันอยู่พุ้น ย้านบ่เบิดเที่ยวรุ่นนี้พ่อพอง <laughs> เอากระจกมาสับติ <laughs> เลี้ยงดีๆ เด้ออีพ่อเอ้ย มันสิบ่เบิดเด้เที่ยวรุ่น อีกเที่ยวหนึ่งสองเที่ยวก็แล้วดอก พุ้นน่ะ พนักงานขนซอยก็ดูเป็นตาหน่าย <laughs> ทำแต่งานอยู่นี่ล่ะ ยายจีนตาพอง ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดแต่เวียก บ่อยู่บ่เซา อีกเที่ยวหนึ่งคือสิแล้วอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย พุ้น 3-4 ไร่ คาฝนก็เลยได้หอบแต่อวยมาเฮ็ดอีก ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปยายจีนตาพอง อยู่ช่องอีสานบ้านยายจีนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ